กราบสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนพ่อกันนี้ก็พ่อวันพี่น้องเอ้ย โมงใหม่พี่น้องงามบ่พี่น้องนาฬิกาใหม่ <laughs> มื้อนี้ก็ พ่อวันก็ไปออกไปซื้อ อัน โซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย ก็คือฮู้นำกันน่ะ อันแม่นาเดียครอบครัวนาเดียเพิ่นก็ ถูกตัดไฟเนาะ ตัดไฟทางสวนนั่นแหละแล้วก็ พอเฒ่านั้นแล้วก็ซื้อโซลาร์เซลล์บัด แม่นาเดียเราก็บ่มีไฟใช้ก็เลย มาก็เลย อัน เอื้อย เพิ่น เอื้อยไชอยู่ทางไอ้อเมริกาเพิ่นเลยว่า ฝากให้พ่อหวัน ให้ไปซื้อโซลาร์เซลล์ ไฟฟ้า ไอ้ ไอ้พลังแสงอาทิตย์แหละให้ไปให้เลาพ่อหวันก็เลยไปซื้อมาแล้วพี่น้อง ก็มาได้รุ่นนี้เลยพี่น้องเอ้ยนี่ รุ่นนี้ นี่ รุ่นนี้ สามารถ สากโทรศัพท์ได้อ่าสากแบตสากหยังได้สากโทรศัพท์ได้เนาะ เพราะว่าก็สิเอาไปให้เพิ่นนั่นแหละแล้วสิให้เบิ่งพี่น้องนี่รุ่นนี้ นี่ นี่ ตั้งเป็นขานี่ นี่ นี่แผงแผงก็อยู่ข้างนี่ นี่
อืมฮูซ่าก็มีเนาะ
รุ่นตั้ง
มีสาย
แล้วก็แล้วก็มีหม่องสาก นี่
ยู เอส บี
หม่องสาก ยู เอส บี หม่องสากโทรศัพท์ได้เบิดนี่นี่ ได้เบิด เพิ่นมีหลอดไฟก็ต่อหลอดไฟใส่ ก็ห้องแคบๆเราก็ใส่ส่ำนี้ก็โอเคแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารุ่นนี้อัน รุ่นนี้เขาตั้งเอาออกมาตั้งแสงจังซี่มันก็เก็บแสงเองพี่น้องนี่ เก็บแสงในเวลานี้นี่นี่ ห้ามตากฝนเด้อรุ่นนี้นะเนี่ย ก็เลยว่าเอารุ่นนี้แหละให้เรา ก็ราคาก็รุ่นเดียวกับ ซ้ำกับของพ่อใหญ่ผงแหละแต่ของพ่อใหญ่ผงอัน สาก สากแบตบ่ได้ สากโทรศัพท์บ่ได้ตัวนี้ไล่ เนาะ ก็ เพื่อนเราก็บ่กว้างเฮาอยู่ห้องแคบๆก็โอเคได้ใส่ซ้ำนี้ได้สากโทรศัพท์เนาะ ก็ประมาณก็สิให้เรา ก็ ก็ ขอขอบใจใส่ละเพิ่นก็ บริจาค หลอดไฟที่แสงสว่างให้คนที่ว่าทุกข์ยากเนาะก็ขอให้เอื้อย ได้บุญและกุศลเนาะเอื้อยเนาะเนาะ อ่า ให้อยู่ดีมีแรงเด้อเอื้อยเด้อ เพิ่นก็ ให้พ่อหวันเป็น อัน จิตตุลาให้เนาะพ่อหวันก็ซื้อได้เด้อเอื้อยเด้อแต่แล้วก็พ่อหวันก็สิไปมอบให้เพิ่นไปให้เพิ่น มื้อแลงเพิ่นก็ได้ใช้ไฟแหละพี่น้อง อ่า อ่า ไป พ่อหวันก็สิไปแล้วค่ำแล้วโอเค มา <coughs> ตอนนี้ก็มาฮอด เพื่อนเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยนี่ กระตุบน้อยกระตุบน้อยค่อยหัก
เราได้อาบน้ำไม้
เอา ย่างเข้าไปหาเพิ่นก่อน มา
ไม่ว่ะ สบายดีไหม
สบายดีปะลุง
สบายดี <coughs> เอา
อ่ะสบายดีสบายดี
อ่าฝน
เออ รุ่นใหม่วิดีโอ
อืม
<laughs> รุ่นใหม่รุ่นน้อยๆก็มี
ซื้อแต่เฮิงเลย
เออ
เป็นจังได งบมือจักมือล่ะ
เดือนปลาย
เดือนปลายล่ะอ่าโธ่
โดย <laughs>
มันได้รุ่นนี้ได้เด่นรุ่นนี้ สาก โทรศัพท์ได้ยังได้
มีสายบ่
มันบ่บ่สายบ่ยากดอกขอเอาเสียมาให้เบิ่งเอาเข้าไปเบิ่งหั่นรุ่นนี้เด้อบ่ให้บ่ให้ถึกบ่ให้ตากฝนนี่มันจะมาเก็บแสงเอง
บ่เดี๋ยวว่าเฮาตากแดด
อืม เออบ่ตากก็ได้ตั้งอยู่นี่ก็ได้ระวังเขาลักไปซะ
มันมันครับ
เออ เออ เด้ข้างๆนี่
อืม
อืมมันจะมีหม่อง ได้บ่เปิดตรงนี้ดินี่ดิ
อ๋อ
ตากไปเบิด อ่าลองไปลองเบิ่งหั่น
เขาบ่ได้เอาสายสากให้วะ
บ่
เอา หมอครับ
สากสากแบตซั่นบ่
เออ
มันสิยากไปจังได๋โทรศัพท์จะมามีจะมีสายสากบ่
มีอยู่
มี
อยู่ห้านเฮาไปหันสามแสนแปดหัน
เขาแถมเขาแถมสาย
ห้านค่ะ เออมีสาย
แบบนี้นี่บ่
เออ
อ๋อจะแสดงว่าลืม ห่านพี่น้องซะหน่อยแหละ
มันค้างค้างห้านขายค้ำหั่นนะ
อ๋อเท่าดำๆมันแต่ว่า
ว่าเขาแปลงโทรศัพท์ เท่าผมยาว
อ
เขาผมืยาวเขาแปลงกัน
ม รุ่นนี้แต่ว่าแต่ว่าที่เจ้าจากไหนนะ
เออรุ่นนี้แหละแต่รุ่นนี้
เฮ็ดยังนี่
นะ
เฮ็ดขมอะไร
เฮ็ดคมหั่นแหละ
เฮ็ดคม
ขันจะไปให้เขาบ่มีผู้กินเนี่ย
<coughs> แต่เบิ่งลองเบิ่งหั่น
พอดี
ได้ล่ะ
ดอกจุ่มงามอยู่
เปิดใส่
อืมกดข้างๆนี่นี่
เออนี่วะ
นี่
บ่มีรีโมทเนาะ
บ่ นี่ก็ตั้งอันนี้ก็ได้
ที่ขามันอยู่เนาะ
มันก็ดีกว่าอันนี้ก็หุงอยู่เลยนะ
เอารุ่นนี้ค่ะได้จะเอาออกซากได้เลยเนาะ
นี่ครับบ่บ่สากว่าบ่ปลานี่ก็ได้ ระวังเขาลักไปเด้
เออเนี่ยมันหิวง่ายได้
อันนี้นี่เออ
ทางน้ำ
สากแบตสายสายสายสากจะข่อยก็ลืมเอามาให้เดี๋ยวมื้อจะไปถามในห้านเขาลืม เพราะ
เขาแถมได้
เพราะว่าฝนตกเนี่ยหั่นน่ะ
เออ
ฝนตกมันต้องไปซื้อฝนตกแล้วก็ต้อง
เออ
ใช้สายสากกัน
ไปไปถามมาให้เฮาเด้อเขาเขาแถมได้
ไปเล่ เสียบเลย
แต่ละห้านเขาแถมได้
นี่ หานี่
เขา
นะลองลองเสียบใส่โทรศัพท์เบิ่งหั่น เขาอยู่บ่ล่ะ นี่ ซับนี่ก็โอเคแล้วอยู่ห้องแคบๆมันหิวออกหิวเข้าได้นะง่ายๆจากโทรศัพท์เบิ่งหั่น
เป็นน้ำสาย
นี่ จากแวดก็ได้เลยนี่พี่น้องนี่
นี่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 เป็นน้ำเป็นน้ำสาย
นี่ นี่เด้วันนี้สากแวดบ่ต้องไปข้างนอกเนาะ
อ่าบ่ได้ไปข้างน
เออตาก็วับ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 ไป
ไปน้ำสาย
อืมนี่ๆโทรศัพท์ก็สากได้แล้ว
แต่พอวันไป ถามอันนั้นให้เฮา
เออเดี๋ยวจะถามสายให้ดอก
เออไปถามอยู่ห้านแต่ละห้านมีแถมมาสิ
อ๋อ มัน
อยู่ห้านเขาแถมเบิด
มันฝนตกเลยนะก็เลยว่า
อืม
ฝ่าวฝ่าวพากันมา อืม ก็ลืมเอาสายแม่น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 
เขาแถมให้เบิดอยู่ห้านแต่ละห้าน
อืม ไปไหนนะเดีย ดีใจว่าได้ไฟอ่ะได้ไฟฟ้าน่ะ
ดีใจไหมลูกมาไหม
ตะกี้ใต้ตะเกียงบ่
ไตเทียน
แต่เทียนอ๋อ
ไปเทียนไป
นี่
ปั๊บเอาแต่กับหมุนเขาเออ ไปไป <laughs> คนมาหลักเอาซะเนาะ
โอ้ยใส่กุญแจนั่นเนาะ
เออ
ให้กระเจ๊เฮาแล้ว
เขาไปใส่ก็ใส่กุญแจ
มันโอเคแล้วสากเนาะขึ้นนี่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  สากก็สากได้พี่น้อง
สายเก่าแล้วมันนานเข้า
อ๋อ
เด้เด้เห็นปะมิดแล้ว
โอ้
เด้
บ่ต้องต้องที่มันบ่หุงเลยเด้ ต้องปุ๊บนี่แน่เห็นบ่ต้องต้องโทรศัพท์
เด้ สายตัวนี้มันบุเข้า ฮะ
กินแล้วบ่กระปุ่นไม่หน่อยอะก็ฝากบ่กระปุ่นมา
ยัง
เอามาให้แล้วเลยคอย
อ๋อเพิ่นไม่น้อยเพิ่นฝากกระปุ่นมาให้
เอ้ยขอบใจแล้ว
อืมเพิ่นเฮ็ดกระปุ่นกินมื้อนี้ขนมจีน
ใจขอบใจ เด้
อืม ลองเปิดเบิ่งฮะ
จะเป็นจริงพี่
มันก็มีไฟซ้ายนี่อืมนี่ เออเอานี่ หักแล้วบัดนี้บ่มืดแล้วบัดนี้ อืม
แล้วเขาก็ มันแดดแล้วเขาก็ มาพึ่งหน่อยเดียว
เออเพิ่งว่าตั้งอยู่นอกนี่ก็ได้
อืม
ห้ามถึกฝนนี่
เออ
ห้ามว่าถึกฝนนี่เพราะว่ามันมันเกี่ยวกับสายสากโทรศัพท์มันเกี่ยวนี่อืม เอ๊ะก็โอเคแล้วว่าสินั่งกันมาแฟนเนี่ยหน้าบ่แฟนเนี่ยไปเมืองไว้ก็ได้
แม่น
เออ
มันสิกุ้มแจ้งบ่ฮะ
กับมันไฟมันเต็ม
เอาก็สากเต็มเนาะ
ลองลองลองเบิ่ง กุมอยู่ดอกเช้า เช้า
เราสี่ชั่วโมง
เช้าสี่ชั่วโมง
ของตะพงกุ้มเลย
อันนั้นมัน ต้องใส่แผ่น
มันมีแผงแผ่นต่างหาก
มันใส่ออโต้ตัวนั้น
อ่า
แต่นี่เขาบอกออโต้มันอยู่กับอยู่ในมือมันอยู่ลุมนะ
มันตายตัวเลย
มันอยู่ลุมนี่
เนี่ย
เออ เพราะไม่ใช่ผมว่ามันตั้งออโต้ก็ได้
อืม
เพราะว่ามัน เพราะว่าตั้งออโต้แล้วมันบ่เกี่ยวกับแผงอันนี้ตัวนี้มันแผงติดโตเลยเขาหิวไปใส่ไปไปใส่ก็ได้
ตัวนี้ก็ซากตัวนี้ได้ได้
สาก เออแล้วก็มีตัวนังหลายหม่องนะหลายอย่างที่ว่าไฟมันกระพริบไปบ่มันก็สากอยู่นะ
นี่นี่ อืม
อืม งามบัดนี้บ่ บ่นี่แหละ
เออเออ
บ่งมมืดละ
บ่งม
มันก็ดีใจพี่น้องเอ้ย แล้วใส่ได้ได้ซื้อมาให้แล้ว เพิ่นก็ดีใจได้มีไฟฟ้าใส่แล้วอ่ะก็ขอขอบใจเพิ่น
ขอบใจเด้อใส่ใส่ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้ออยู่ทางอเมริกาก็ได้เออให้
เออ อืม อืม มอบแสงสว่างให้เนาะ
ให้ เออแสงสว่างให้แล้วให้ร่ำให้รวยเด้อเออให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงให้เข้มแข็งให้มันคนยืนเลย
แม่น
เออผมเจ็บจะได้ความไข่อย่าให้มีเด้อทางพุ่นก็ได้ให้อยู่ดีมีแฮง <laughs> เว้าบ่เก่งแน่
อ๋อ
เออ
ก็ เพิ่นก็ มอบมาให้แล้วเนาะมีแต่รักษา
โดย โดย
อืม แล้วก็พ่อหวันก็ ขอขอบอกขอบใจเอื้อยไส้แทนเพิ่นเนาะเอื้อยเนาะขอบใจหลายเอื้อยนะที่ ให้พ่อหวันเป็นนั่น จิตธุระให้เนาะ ก็ตอนนี้ต่อไปเพิ่นก็ได้ใส่ไฟแล้วเนาะนาเดียเนาะ อืม
ก็ได้ใต้กินข้าวกิน
กินข้าวกินน้ำเฮ็ดกินเฮ็ดอยากไงสากโทรศัพท์ก็ได้แต่กี้ลำบาก
ปลาน้ำแล้วเออ โทรศัพท์
ไปสากพุ่น นี่ยี่สิบแปดขึ้นนี่ดิตะกี้สากสอง ตะกี้ไปสากอยู่ได้สากออกไปสากอยู่นอกพุ่น
ออกจากนอก
เออ อืม
ที่ฉากอยู่ในนี้ครับมันตาย
ฮะ มันตาย <laughs> ไฟตายพากันตายพากันก็มืดเบิด
ใครชื่อ
อืม
ค่อยชื่อ ดอกไผ่นั่นเด้มาใส่
โซลาร์เซลล์นี่กันบ่ อ๋อหลอดไฟแล้วกดเอาหั่น <laughs> งมมืดกันเนาะ
เบิดแล้วไปฉากเอา
อืม
อันนั้นมันแห้งมันหงเลย
อันนี้ก็ จากพลังแสงอาทิตย์ บ่ได้ไปไสว่าจำเลย
บ่
อ๋อซักไข้ได้บ่สุขภาพ
เออใครแน่
ไข้ในกินยาเลยเขาล่ำเอาแต่เขาล่ำได้ก็โอเคอยู่บ่กินเหล้าบ่กินบ่กินเหล้าบ่สูบยาก็
ฮักต้มยาเด้ต้มยา
<coughs> โอเค
โอ้ยมา กินบักหอยเมื่อวานนี่
หึ
พิษเนาะหอยนะ
หอยหอยสลีบ่
บ่หอยอันนาหั่นล่ะ
หอยเก็บเงินนะ
เจ็บบ่ อ๋อ
พิษ
เบิ่งให้เขาล่ำมาเลยเบิ่งกินยากินยาเหล้ากินยาหลวง
ยาลาว
ยาเหล้า
ยาลาว
ผสมกันเนาะ
ผสมกันแล้วได้ยาลาวในหลวงในต้มกินเอา
อืม
ตัวนี้งามตัวนี้ก็งามตัวนี้ก็งาม
อืม
ต้มบักข้าวหลางหมูกับว่านหางช้าง
อ๋อ เอ้ยเพิ่งมองคนอยู่พี่น้องเอ้ยกันนี่แหละอยู่กันสามคนตีทั้งพ่อเฒ่าเด้อ
เข้า
พ่อเฒ่าเพิ่นก็อยู่ห้องน้ำก็อยู่หั่น อืม
มื้อหน้าค่อยบอกมื้ออื่นค่อยบอก
ยุ่งมาหลายบ่ทั่วบ่อยู่นี่กลางคืนบ่ค่อยมีปานใดติ
ฮะ
ยุ่งอะ นอนกลางมุ้งอยู่ติ
กลาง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 
อ๋อ
กลางมุกก็มืออยู่
อ่าต้นไฟซ้ายนั่นเห็นบ่น่ะ ไฟยิบยับ <laughs> ได้หยังกินแลงมื้อนี้
โอ้ยมาสิแกงเฮ็ดนั่นละเฮ็ดเฮ็ดขมมันละครับ
แกงเห็ด ก็กระปุ่นจะกินได้อยู่ติกระปุ่นน่ะ กระปุ่นปลานิ่น
ข้าวปุ้นบ่ ได้บ่ปลานิลเนาะ
ไหนปลานิ่นเออของดองได้อยู่บ่
แต่ว่ามันเป็นของดอง
อืม
ข้าวปุ้นหั่นละของดอง
ของดอง
ได้บ่ได้ก็ สิสั่นลองเบิ่ง
<laughs> ลองเบิ่งเด้อเนาะ
สันคือในพอเลย
เออลองเบิ่งลองเบิ่ง
เออ เออ
สันคือในพอเลยจะเห็น
<laughs> ดีใจแล้วเนาะบัดนี้ได้
อ่าดีใจแล้ว
ฟืนได้ไฟแล้ว
คันฟื้นได้แล้วสิไปเฮ็ดแท่งน้ำซอยนี่
อืม
ฟื้นตัวได้เนี่ยฮะ ใช้แม่เดียไป เสียหญ้าเสียโยให้อ้อมเฮือนหั่นให้
อืมได้ได้ได้เออ
เมื่อใดมันแห้งก็ให้แม่เดียไปเฮ็ดทา
มันแห้งก่อนน้ำยังอันนี้อยู่ฝนตก
เราไปอนามัยอันอ้อมเฮือนน่ะนะอยู่ในสวนในเฮือนหั่น
อืม
มันหญ้ามันหยังแล้วเฮ็ดให้มันแปลนย่านงูย่านหยังหั่นเข้า
อืม อืม
เอาไงเด้อเดียวเอ้ย
เออเออเออ บ่ยากดอก
<laughs> อัน พ่อเฒ่าเพิ่นก็สิกลับเมือนอนบ้านเพิ่นแต่สามพ่อลูกเพิ่นอยู่ในดงไงพี่น้องเอ้ยนะ อยู่ในดงพี่น้อง
ไปนอนนำแม่เฒ่าเพิ่นแล้ว
อืม
แม่เฒ่าบ่มีหมู่
อืมเพิ่นก็กลับเพิ่นก็มีแต่สองสามคนเพิ่นอยู่อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย
เออ
คลิปนี้พ่อหวันก็สิขอลาไปก่อนเนาะก่อนเดินก่อนเดินก็
<laughs> อ่าสบายดีบ๊ายบาย
ก่อนเดินขอขอบใจเอื้อยไส้หลายๆเด้อเอื้อยเด้ออืมที่นำแสงสว่าง
ขอบใจขอบใจขอบใจที่นำแสงสว่างมาให้ผู้ข้า
มาให้เพิ่นเนาะ อืมขอให้เอื้อยจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ครอบครัวผู้ข้า เออ
นะ
ให้ร่ำให้รวย
ร่ำรวยเออโอเคพี่น้องขอบใจทุกแรงทุกมวลพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันบ๊ายบายเอา